เปิดกล่องเนี้ย อยากจะบอกว่าถ้าหกหมื่นออกนี่ ราคาเท่ากับโพไซดอนเลยนะโคตรแพง ว้าว ดูหน้า ดูหน้าดีดีใจสุดๆ มันตัวไปหลายคนเออ ไม่ออกให้กูจริงเหรอ ไม่ออกให้กูจริงเหรออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง เอ็ม สี่ JOKER กันต่อนะคะ จากรอบที่แล้วเราสุ่มไปทั้งหมด สามหมื่น ยู ซี ผลปรากฏว่าไม่ออก เอ็ม สี่ ไม่ออกครับ โคตรดวงกุด วันนี้เราก็เลยจะมาแก้มือค่ะ เติมเพิ่มไปอีก สามหมื่น ยู ซี มาดูกันว่า สามหมื่น เนี้ยจะออกให้ไหม ขอแบบกะแบบว่า สามหมื่น นี้รวมจากรอบที่แล้วก็จะเป็นทั้งสิ้น หกหมื่น ยู ซี นะคะ ในการเปิดกล่องเนี้ยอยากจะบอกว่าถ้า หกหมื่น ออกนี่ ราคาเท่ากับโพไซดอนเลยนะ ราคาเท่ากับชุดอัปเกรดเลยนะคะ นี่ขนาดยังไม่ได้อัพปืนเลยนะ นี่เราหาแค่ skin ปืนเลเวลหนึ่งนะโคตรแพง แต่ว่าก็อย่างว่านะคะ ของมันต้องมีถูกปะ แพงขนาดไหนก็ต้องเติม <laughs> เอาจริงๆขอให้ สามหมื่น ยู ซี รอบนี้วันนี้ออกเถอะ แต่เราไปเริ่ม เอ่อเขาเรียกว่าเปิดดวงรอบแรกนะคะ ในการสุ่มหนึ่งครั้ง หกสิบ ยู ซี ก่อนก็แล้วกัน ไป คือแบบได้มานี่ฮาเลยนะยี่ชุดซ้ำว่ะ เฮ้ย ก็ถือว่าได้นะใครเปิดดวงมาหนึ่งครั้ง หกสิบ ยู ซี ได้ชุดนี้เลยก็ถือว่า เฮ้ย ดวงดีอยู่นะคะวันนี้ ไป ดวงเปิดมาแล้วนะคะ ได้ชุดนะคะหนึ่งครั้งแรกนะคะ ต่อไปเราจะไปเปิดดวงกันสิบครั้งแล้วกันนะคะ ห้าร้อยสี่สิบ ยู ซี ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย วิได้ชุดใหม่มาค่ะ ชุด Ready Neon นะคะ ว้าว ว้าว ดูหน้า ดูหน้าดีดีใจสุดๆ ก็ถือว่าได้อยู่สิบกล่องแรก สำหรับวันนี้นะคะ เปิดมาได้ชุดนีออนใหม่นะคะ ในกล่องของ The Fool นะคะ ก็ถือว่าดวงดีอยู่ ไปค่ะสิบกล่องสิบกล่องต่อไป โอ้ จะออกมาทำไมนักหนา ชุดเนี้ย เขาเรียกว่าเปิดหัว ช่วงนี้มันก็ ให้เราลุ้นไปก่อนไง เราค่อยมาแบบว่าไอ้กล่องแบบหมื่นหมื่น ยู ซี แบบใกล้ๆสองหมื่นอะไรเงี้ย เออออกออกออกจากเกมเนี้ยจะปลอดภัย ไม่ได้ เรามาถึงจุดนี้เราต้องไปให้สุด ยาวไปครับคืนนี้ยาวไปครับ ยาวไปครับ ยาวไปครับ มีหมื่นหมดหมื่น มีสามหมื่นหมดสามหมื่น มีหกหมื่นหมดหกหมื่นแต่นี่มันไม่ได้อะไรเลยครับ เนี่ยดูดิ กล่องอะไรก็ไม่รู้ โคตรเค็ม ทำไมเราไม่มีดวงเลยวะ ทำไมเปิดไหนก็ไม่เคยได้ของดีกับเขาเลยวะ ทำไมอ่ะ รวมทั้งสิ้นแล้ว ยู ซี หมดไป สี่หมื่น ยู ซี แล้วนะคะ รวมกับอ่า stream รอบก่อนนะคะ ไม่ได้อะไรเลยครับผม ลองเอา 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 ถอดชุด ถอดชุดแล้วกัน ถอดชุด ถอดปืน ถอด ออกให้หมด ไม่ต้องถือปืน ไป พร้อมแล้ว ไปเปิดต่อ ไปเปิดต่อ แปดพัน ยู ซี นี้มาแน่ เชื่อดิ แปดพัน ยู ซี นี้ออกแน่นอน คือแบบ ดูเลย ทุกคนดูเลย มา มาแน่นอนรอบเนี้ย จริง ไม่ได้คุย มาแน่ ไอ้ยังไม่กล้าดู อะไรอ่ะ กล่องบั๊กปะนี่ เครื่องโทรศัพท์ ไอ ดี กูบั๊กปะเนี่ย ไอ ดี กูบั๊กหรือเปล่าคะ พี่ว่าไม่ใช่แล้ว พี่ว่าไม่ ไอ ดี แม่งแปลกๆนะ มันต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆโทรศัพท์เครื่องเนี้ย มันต้องมีแบบการผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งอะเชื่อปะ เราต้องลองลองเอาดิ ออกไป ออก
One hour later.
โอเค โอเค เออ แปดพันเนี้ยมาแน่นอนเชื่อดิ จริง คือแบบเรา reset ดวงแล้ว เกินไปเปล่าวะ ไอ้เหี้ยจะหมดแล้วนะ ยู ซี อ่ะ กดย้ำที่ปืนสิบที เท่าไหร่นะ กี่รอบ ยี่สิบรอบเหรอ เนี่ยเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนดำเนินการเร็วไป โอเค กูช้าช้าๆก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ จงออก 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 เอ็ม สิบ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ โจ๊กเกอร์ของกู เอ็ม สี่ โจ๊กเกอร์เป็นของกู <laughs> เริ่มเล่นของแล้ว เอ็ม สี่ เรียกหาแต่กู เอ็ม สี่ แบบว่ายอมยอมออกมาให้กู ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง จริงจริงๆก็ไม่ได้อยากได้หรอก เอาจริงๆว่าเปิดเล่นไปงั้นแหละเงินเหลือ เปิดเล่นไปงั้นแหละ ไม่ต้องออกมานะ ไม่ต้องออก ไม่ต้องออก คือแบบเปิดเปิดไปงั้นน่ะ เออ เปิดเปิดให้ ยู ซี มันหมดหมดไปอะ ไม่ต้องออกมานะ เมื่อไหร่เมื่อไหร่ ยู ซี จะหมดวะเนี่ยหมื่นแปดอะโอ้หมดสักทีดิ คนคนที่ชอบสะสมแบบเหรียญเงินไงเหรียญเกลืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาบอกว่าใครที่ยิ่งมีเยอะใช่ป่ะเขาถือว่าแบบรวยใช่แบบว่าดูดีแบบว่าดูแบบมีสง่าราศีดูมีราศีอะไร <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเอ้ยมาแล้วค่ะ เอ็ม สองสี่นะคะ ดูหน้าดิโคตรดีใจอะ ตอนนี้ ยู ซี เหลือหมื่นสาม ยู ซี นะคะ ไม่ไม่ได้อยากได้ เอ็ม สี่ เราไปก่อนอย่าเพิ่งมานะเอออย่าเพิ่งมา ไม่ใช่ไงก็ไม่ได้อยากได้เปิดเปิดไปอย่างนั้นแหละคนดูบอกว่าอยากให้ลองเปิดให้ดูก็เนี่ยก็เปิดให้ดูแล้วไง คือมันไม่ได้อยากได้นะคะแบบปกติเล่นก็ใส่ใส่ skin เดียวอยู่แล้วจะมีอะไรเยอะแยะ ปืนแบบว่ามี skin แล้วจะเล่นเก่งขึ้นหรอก็ไม่เปล่ามันก็แค่แบบแค่เอาไว้อวดเพื่อนเปล่าว่ามีแบบมันก็แค่เป็นของที่แบบสองปีเพิ่งมาแล้วก็เป็นของที่รอบก่อนเราเราซื้อไม่ทันแค่นั้นนะแล้วมันก็กลับมาอีกรอบหนึ่งอ่ะมันก็ก็ไม่ได้อยากได้หรือเปล่าคะ ไม่ได้อยากได้เลย มีก็ไม่ได้มีก็ไม่ได้ใช้เออมีก็ใช้แต่ เอ็ม สี่ หรือเปล่าคะมันก็ไม่ได้สวยอะมันก็แค่แบบเวลาฆ่าแล้วมันก็เป็นกล่องแบบโจ๊กเกอร์เด้งดึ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 งเงี้ยเอาไว้แบบให้แบบศัตรูตกใจเล่นอะแค่นั้นเองมันไม่ได้แบบมีอะไรพิเศษพิสูจอะไรชอบแค่สีม่วงแล้วก็แล้วก็ดูสวยอะเปล่าก็ดูเท่แค่นั้นเองอะไม่เห็นน่าได้เลย <laughs> กูถามจริงเหอะกูถามจริงแต่ว่าจริงๆไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากได้เดี๋ยวเปิดไปงั้นแหละ มันตัวไม่ไหลหมดอ่ะ ไม่ออกให้กูจริงเหรอ ไม่ออกให้กูจริงเหรอไม่ออกให้กูจริงเหรอ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เหลือแปดพัน ยู ซี ยังไม่ออกจริงเหรออะไรวะน่าเฮ้ยทุกคนเขาหมดไปหกหมื่น ยู ซี แล้วนะ ที่แบบเมื่อกี้บอกไม่ให้ออกคือพูดเล่นพูดเล่นเฉยๆคือแบบนี่ก็ซื่อเกินไปหรือเปล่าครับ จี เอ็ม ก็แค่พูดเล่นน่ะเออคนบ้าเลยเติม ยู ซี ไม่อยากได้ของบ้าเปล่ามึงบ้าเปล่าคุณได้กูตบ กูท้อว่ะเฮียเอาไม่ออกอ่ะ หมดไปถ้าถ้าหมด แปดพัน ยู ซี นี้ หกหมื่น ยู ซี แล้วนะคะรวมเป็นเงินประมาณ สามหมื่น นะคะรวมเป็นเงินประมาณ สามหมื่น บาทนะคะ เอ็ม สี่ มา เอ็ม สี่ เป็นของกู เอ็ม สี่ น้ำแข็งเป็นเอ้ยน้ำแข็ง เอ็ม สี่ โจ๊กเกอร์เป็นของกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกู จี เอ็ม ถามหาแต่กูเดียว ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ไม่มีตังเติมเกมแล้วเจ้าค่ะ มันเกินเกินแบบเกินแบบเกินมากๆไปแล้วอ่ะ ลองแบบเราเราเราลองเปิดเที่ยวกล่องบ้างแล้วกันนะคะสิบกล่องใช่ไหมสิบกล่องมันจะแพงกว่าเราแต่เราก็จะลองดูแล้วกัน หนึ่งสามสี่ห้า หก แปด เก้า สิบ เพื่อเปิดทีละกล่องเพื่อแม่งเหมือนเดิมดวงอะแม่งคนที่ไม่มีก็เหมือนคนที่เขาไม่มีใจอะออยยังไงเขาก็ไม่รักอยู่ดีอะเขาก็ไม่ชอบอยู่ดีอะ คือคือก็เปิดสิบสิบไปอะจบจบถูกกว่าด้วยให้เปิดทำทีละกล่องเพื่อ แล้วมอเตอร์ไซค์มาดีใจสุดๆไปเลยค่ะมอเตอร์ไซค์โอ้ได้มอเตอร์ไซค์ด้วยอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเราเปิดกล้องวะเราเลยไม่ได้ของเราลองปิดกล้องแป๊บนึงโอเคลองปิดกล้องแป๊บนึงนะคะมาแน่นอนรอบเนี้ยแบบเชื่อดีเขาแบบออกเลยอะแบบออกสิบกล่องแบบออกเลยอะแบบออกปุ๊บออกเลยอะ สี่พัน ยู ซี สุดท้ายแล้วว่ะ PUBG เป็นเกมที่ได้สนุกนะคะก็ภาพสวยมากๆนะคะเป็นเกมที่แบบใครๆเขาก็เล่นค่ะใช่ไหมใช่แบบเป็นเกมที่แบบของออกง่ายมากเลยไม่เกลือด้วยทุกคนลองเปิดดูดิของออกง่ายจริงคือแบบปืนออกออกโคตรง่ายอะคือแบบแบบแบบอยากได้เลยแม่งก็แบบ ไม่คาดไม่ไม่ฝันนะว่าจะได้อะจริงนะ ไอ้เหี้ยคนดวงกุดแห่งปีคนดวงซวยแห่งปีไอ้เหี้ย เขาแม่งเปิดอะไรก็ไม่ได้อ่ะไม่ไหวแล้วนะท้อแล้วนะนี่ แต่ถ้าเอามาตีหัว ป้าข้างบ้านมึงเหรอ อุ้ยขอโทษครับ พูดไม่เพราะ พูดไม่เพราะเด็กๆอย่าเป็นเยี่ยงเป็นอย่างนะ เก้าร้อย ยู ซี กับอีกครั้งสุดท้ายเรามาลุ้นกันค่ะน่าเปิดกับเปิดครั้งนี้เสร็จสิบกล่องนี้เสร็จน่าจะพักเติมอีกทีก็น่าจะไปนั่นแหละค่ะทำงานหาตังค่ะหาตังเติมเกมนะคะไม่ได้หาตังมากินข้าวนะ ส่วนข้าวค่อยไปขอคนเหนียวกินเอา เรามันเป็นนักสู้อยู่แล้วทุกคน ไม่ได้เหรอ แต่กูไปหาตังค์มาใหม่ก็ได้เดี๋ยวกูมาเติมเพิ่มทำไม ทำไมออกยากออกเย็นนะเหรอทำไมอืมเจ้าเปล่า เจ้าเปล่า เดี๋ยวกูตบแม่งเติมขนาดเนี้ยถ้าให้หยุดก็ไม่ใช่เปล่ามันต้องแบบเดี๋ยวเจอกันแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน